สวัสดีค่ะ ไอซ์นะคะ Ford Pro แรงนะคะ วันนี้นะคะไอซ์ก็จะมารีวิวนะคะ XL Plus สี่ ประตูนะคะ ตัวนี้นะคะราคาน้องจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ เป็นราคาที่เบานะคะ จับต้องง่ายด้วยนะคะวันนี้ไอซ์จะพามาดูนะคะว่าไอซ์แต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะสครูปนะคะสครูปแบบทรงเตี้ยนะคะ ลายแรดนะคะ อันนี้สวยมากนะคะ แล้วก็จะเป็น กระจังหน้านะคะ Ford นะคะ ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ แล้วก็รอบคันเนี่ยค่ะก็จะเป็น วายบอดี้ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่า ชุด วายบอดี้ เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ขออนุญาตอีกนิดนึง ไฟนะคะก็จะเป็นไฟชุดไฟมัสแตงนะคะเนี่ย สวยมากเลยนะคะ อ่าโอเคไปดูด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างชุด วายบอดี้ นะคะ ก็จะเป็นครอบนะคะ ตีโป่งขึ้นมานะคะ นี่จะทำให้ดูดุขึ้นนะคะ สวยงามมากเลย นะคะ มาพร้อมซุ้มล้อของเขาเลยอะค่ะ เป็นชุดของเขาเลยนะคะ จะเป็นซุ้มล้อขนาด สาม นิ้วนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นครอบไฟเลี้ยวแบบใหม่นะคะ แบบ แอล อี ดี มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วย เพราะว่าถ้าเกิดตามเดิมอะค่ะ ตามตามรุ่นของน้องเนี่ยจะไม่มีเอ่อจะไม่มีไฟเลี้ยวตรงนี้ค่ะ แล้วก็ กันศาสตร์นะคะ ครอบครอบมือจับนะคะ สีดำด้าน ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อ อะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นโลบา Hamer นะคะ แล้วก็จะมีแบบมีไฟด้านท้ายด้วย อันนี้ก็เป็นชุด วายบอดี้ เหมือนกันนะคะ ก็จะหนีจะมีรอบคันนะคะ จะเป็นแบบเหมือนตีตีโป่งขึ้นมาค่ะ ให้รถมันดูดุนะคะ อันนี้ราคา XL Plus เนี่ยเอามาแต่งเนี่ยคือสวยมากๆเลยค่ะ คุ้มค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแม็กนะคะ ขนาด สิบแปด นะคะ แม็กยางนะคะฮันกุ๊ก ค่ะ อันนี้ไฟท้ายก็ติดใหม่ให้ลูกค้านะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบ C นะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบตัว C เลย นี่ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ทิวอันเนี้ย กาบท้าย เออ กาบฝาท้ายนะคะ อันนี้พิเศษมากๆเลย อันนี้เนี่ย อ่า จะแถมเขาเรียกว่าอะไรนะ โช้คเหรอ ใช่ไหม อ่า แบบโช้คแบบไฮดรอลิกเห็นไหมคะนี่ นี่สวยงามมาก เพราะว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นนี้อะค่ะ รุ่นอื่นนะคะ จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ จะมีตัวผ่อนแรง แต่ว่าตัวนี้ไม่มีเราก็ติดให้ลูกค้าไปด้วย เอาขึ้นมันก็จะฝืดๆหน่อย นี่จะประมาณนี้ค่ะ ชุดนี้นะคะจะคุ้มค่ามากๆนะคะ เอาตัว เอ่อสี่ประตูตัวเริ่มต้นมาแต่งสวยสวยแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นโป่งด้านข้าง เรียบร้อยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับการรีวิวรถของไอซ์นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะไอซ์จะทิ้งรายละเอียดนะคะ ชุดแต่งนะคะ แล้วก็แคมเปญต่างๆ ไว้ใต้ลิงก์นี้นะคะ ยังไงโทรมาปรึกษาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ สวัสดีค่ะ